สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม เจอกันทางช่อง YouTube 12 ล้อซิ่งนะครับ ผมณรงค์ศักดิ์ศรีมาโนชครับ วันนี้ มา รับหน้าที่ แทนเจ้ามอดนะครับ ให้เจ้ามอดติดภารกิจไปคาดล่องอ้อยนะครับ ไม่ได้มาครับวันนี้ ผมก็เลยกลายเป็นมวยแทนทันทีครับเพื่อนๆ กับภารกิจ10 เที่ยวนะครับ จ้วงไปครับจ้วงไปยาวๆ หลังจากไม่สบายหวัดลงคอนะครับ ไวรัสเล่นงานนะครับ วันนี้เป็นวันที่5แล้ว ร่างกายก็ยัง ก็แก๊กๆอยู่นะครับยังไม่หายขาดนะครับ โดนหวัดเล่นงานเอาไป 4-5 วันครับ นกเอาเลยครับเพื่อนๆ ต้อนรับ เข้าหน้าหนาวนะครับแต่ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ กับภารกิจ10 เที่ยวครับทรายขี้เป็ด เจ้ามดไม่มาก็ได้ขุดเองนะครับ ไปเรื่อยๆครับ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนอยู่แถวไหนกันบ้างครับอากาศเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายเพื่อนได้ชมนะครับผมเจ้าเกเตอร์พิล่านะครับ ขุดทรายขี้เป็ดนะครับ ใส่เจ้าฮิโน่ FC9J ครับผม ฮิโน่ ผมก็ซื้อมาหลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วครับ เจ้าแคทคันนี้ก็เหลือประมาณไม่กี่งวดแล้วครับ เหลือค่างวดก็ประมาณ 5-6 งวดนะครับ ใกล้จะหมดแล้วครับ ผ่อน4 ปีนะครับผ่อนมา3 ปีกว่าแล้วครับจะเข้า4 ปีแล้วไปเลยลูกพี่ เจ้าโอ๊ตมาผิดทางนะครับมาข้างล่างนะครับ เจ้าธนาธรมาด้านบนไอ้เจ้าโอ๊ตเพิ่งมาตอนแรกว่าจะให้ปุ้ยมานะครับ ปุ้ยไม่ว่างติดภารกิจรอเสานะครับลูกค้ามาสั่งเสาเยอะช่วงนี้ ให้ธนาธร มาช่วยด้วยครับ ผมก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ อาการก็ยังร้อนวูบๆวาบๆอยู่นะครับ อาการเป็นหวัดยังไม่หายครับผม ทำท่าจะหายก็ไม่หายนะครับกินยาเรื่อยๆนะครับ ฉีดยาไปเข็มหนึ่งนะครับ คืนก็นอนหลับ สนิทเลยครับ กินยาเข้าไปแล้วก็ง่วงแล้วครับหลับตอนไหนไม่รู้ กับภารกิจ10 เที่ยวนะครับ คงไม่นานครับ2 ชั่วโมงน่าจะจบ โทรหาเจ้ามอส7 สายไม่รับนะครับเมื่อเช้า สายที่8โทรเข้ามาหาผมบอกไม่ว่างไม่ว่างก็โอเค ปล่อยให้รอสนานครึ่งชั่วโมง นะครับ พอดีเจ้า S700 ผมก็มีปัญหานะครับแม่ปั๊มลม รั่วนะครับ มาแบบ พยายามมานะครับ อะไรมาถึงวันนี้แล้วครับผม อะไรมาจากวังน้อยนะครับร้านป๋าพลนะครับ ตรงเชียงกงวังน้อยนะครับ สั่งอะไรไปเมื่อคืนวานครับ วันนี้เมื่อกี้พนักงานส่งของโทรมาบอกว่าของมาถึงแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะได้ให้ช่างลินมาเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยระบบ ลมนะครับรั่ว 700ผม ไม่กล้าไปไกลนะครับ กลัวระบบเบรกมีปัญหานะครับ ก็เลยวิ่งแถวแถวบ้านนะครับ ไม่กล้าไปรับงานไกลนะครับ วิ่งแถวแถวบ้านเจ้าของนะครับ ไกลๆไม่กล้าไปนะครับ วิ่งทางไกลผมกลัวนะครับเพื่อน อันตรายครับรถเยอะครับ รถเยอะอันตราย ขับดีแค่ไหนถ้าเกิด เพื่อนขับไม่ดีเราก็ แย่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหากินแถวบ้านนี่แหละไม่ต้องไปไกลนะครับ ไม่ต้องไปไกลบ้านนะครับ หาอยู่หากินแถวบ้านไปนะครับมอแม่ไปนะครับ ไม่ได้หวังร่ำรวยอะไรมากมายนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยงลูกให้โต เลี้ยงลูกน้องให้เขาอยู่ได้นะครับลูกเมียเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ ทำงานก็เป็นเพื่อนกันนะครับไม่ได้ว่าเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องนะครับ เพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับ ค่าแรงก็ให้เขาจน เขาพอใช้อะครับ เขาไม่ลำบากอะ ไม่ได้ให้ตามค่าแรงขั้นต่ำนะครับให้เยอะนะครับค่าแรงสูงครับ วันหนึ่งหลายร้อยนะครับ ใครมีความสามารถเยอะก็ให้เยอะครับ ตามความสามารถครับตามความขยันนะครับ ความรู้ส่วนมากไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากพอให้ตามความขยันนะครับใครขยันเยอะก็ได้เยอะนะครับ ผมชอบคนขยันนะครับ ขยันซื่อสัตย์นี่มาเลยมาอยู่กับผมเลย นะครับ ถ้าขี้เกียจนี้อยู่กับผมได้วันเดียวจบ ผมไม่เอาด้วย คนขี้คร้านผมไม่เอานะครับ เพราะเราอยู่เฉยไม่เป็นนะครับ วันนี้ก็มาทำภารกิจ <coughs> ตอนเช้านะครับ ได้ดูเจ้าเม็กมาถาง ป่าตรงสวนมะพร้าวด้วยนะครับ ให้เจ้าเม็กมาทำไอ้สวนมะพร้าวนะครับ แต่งโคนรอบเลยครับแล้วเอาน้ำใส่เดี๋ยวก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับมะพร้าวก็จะออกลูกครับ คลิปนี้พาเพื่อนมาชม ขุดดินนะครับเจ้าแคเทอร์พิล่า 312D ครับตักใส่รถ ฮีโน่ FC 9J ครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ